พิมพ์หมุนนะคะพิมพ์หมุนราคาประหยัดนะคะพิมพ์หมุนไซส์แปดนิ้วนะคะความหนาพิมพ์อยู่ที่ครึ่งนิ้วนะคะด้านละครึ่งนิ้วค่ะนะคะวิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยนะมีที่พักพิงนะคะหยอดแป้งเสร็จปุ๊บกลับด้านพิมพ์ง่ายๆค่ะยกนะคะแล้วก็หมุนค่ะ ยกแล้วก็หมุน เองนะคะ นี่ ลายสวยงามมากนะลายสวยงามมากเลยนะคะตัวนี้ความหนาพิมพ์นะครึ่งนิ้วความหนาพิมพ์ครึ่งนิ้วนะคะรวมกันก็จะอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะวิธีการก็คือยกขึ้นนิดเดียวค่ะกลับด้าน ปั๊บ ที่ยึดโต๊ะสองข้าง สนใจทักนะคะ